คำว่าเถ้าแก่ นักธุรกิจ นักลงทุนจุดที่มันต่างกันคือเถ้าแก่เนี่ยไม่ยอมเสียไม่ยอมทิ้งอะไรเลยหลายบ้านก็มีอากงคุมทุกอย่างคุมทุกอย่างทั้งหุ้นทั้งเงินทั้งที่ดิน แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนะ บางคนเนี่ยอากงท่านเก้าสิบกว่าเนี่ยท่านความคิดทันสมัยมากเลยท่านบอกกระจายให้ลูกทำละ กระจายหุ้นแบ่งให้ลูกอากงมีเงินแค่ไม่กี่สิบล้านไว้เล่นหุ้นแต่อากงที่เคยเห็นแล้วเป็นเป็นอากงที่เขียนอยู่ในบทความเนี่ยก็คือว่า เป็นธุรกิจจริงๆที่รับจ้างผลิตนะครับเติบโตมาจากที่ดินราคาถูกในอดีต สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วเติบโตมาจากค่าแรงที่ถูกก็รับจ้างผลิตไม่มีแบรนด์ตัวเองเน้นสมัยก่อนก็เน้นเน้นรับงานที่ต่างประเทศนะครับแล้วก็ไม่ได้เน้นกำไรไม่ได้เน้นมาจิ้นเพราะว่าไม่มีแบรนด์ของตัวเองบางบ้านไม่มีอากงแต่มีอาม่าอาม่าบางบ้านเนี่ย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง การบริหารจัดการ ผลที่ตามมาคือมันไม่เติบโตมันก็มันก็แคระแคระกันแกนบอนไซอยู่แบบนั้น แต่ถ้าเราจะบอนไซเราต้องบอนไซแบบไม่ตายไม่โตแต่ต้องแพง ประเด็นคือต้องแพงสำคัญว่าเราแพงหรือเปล่า